สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ตอนนี้ <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้วันที่ 16 นะครับ 16 ตอนนี้ก็ตี 5 ตอนนี้นะ ตี 5:45 นะครับ ก็จะมาอัปเดตนะครับ MV ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของการทำสี มันตัดต่อไปเสร็จตั้งแต่วันที่ 14 แล้วนะครับ วันที่ 15 แล้วก็คือวันที่ 15 แล้วก็ 16 นี่ก็ทำสีนะครับ โดยเนาะ หลายๆ คนนะก็จะรู้จักน้องไอซ์นะ น้องไอซ์ก็คือเป็นคนตากล้องแล้วก็เป็นคนทำสีเนาะ ส่วนผมนี่จะตัดต่อนะ พอดีไอซ์เดินทางกลับตั้งแต่วันที่ 12 นะครับ ผมก็ยังอยู่ที่บ้านแพงนะฮะ ซึ่งไอซ์กลับไปอยู่กรุงเทพ ไอซ์กลับไปกรุงเทพเพราะว่าต้องไปเรียนนะครับ เป็นเด็กม.กรุงเทพไปเรียน แล้วก็ตอนเนี้ย คืนเนี้ย เนี่ย ตอนเนี้ยเราก็กำลังแต่งสีแล้วโอนไฟล์เข้าหากัน ซึ่งไอซ์ตอนเนี้ยอยู่กรุงเทพ ผมอยู่ที่บ้านแพงนะ ก็โอ้โห <laughs> สุดๆ แล้วนะฮะ ก็คือ อันนี้ไม่ได้มาแก้ตัวไม่ได้มาอะไรนะ ก็คือจะมาอธิบายว่างานของเราเนาะ เราทีมงานทั้งหมดส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หลักๆ ก็จะช่วยกันก็คือมีน้องไอซ์ มีผม แล้วก็แอดมินปุ๊บปั๊บนะครับ แล้วก็แอดมินของน้องป๊อปสุชาดานะครับ ก็มาช่วยถ่ายเบื้องหลังนะครับ แล้วก็ทุกๆ คนนะฮะ เช่นน้องฟิล์ม แล้วก็ทุกๆ คนที่ผมรู้จักเนาะ ใครว่างอยู่เนาะ ผมก็จะให้ถือกล้อง ถือกล้องอะไร หรือว่าถือกล้องถ่ายรูปเบื้องหลังอะไรประมาณนี้นะครับ กระบวนการทำงาน ซึ่งกระบวนการทำงานของเรานะครับ เราก็จะถ่ายทำตามศักยภาพ ตามความสามารถที่เราพร้อมนะฮะ เช่นใช้กล้องของบอสโจที่ซื้อเอาไว้ แล้วก็มีเลนส์นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกนะฮะ ส่วนเรื่องแสงไฟเรื่องอะไรประมาณเนี้ย แสงไฟเนาะ ผมพูดตรงๆ เลยเนาะ เราใช้แสงธรรมชาติ แสงพระอาทิตย์ <laughs> นี่แหละฮะ ก็คือความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันจะมีความสวยในระดับหนึ่งนะ เช่นแบบมุมท้องฟ้านะครับ บางครั้งมันก็ท้องฟ้าสวยงาม บางครั้งก็ท้องฟ้าขาว ซึ่งวันถ่ายจริงๆ นั้นนะคะ เราเริ่มถ่ายกันประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ เพราะว่า น้องๆที่ร้องใน MV เนาะก็มีงานแสดงนะครับ เลิกเช้าก็ขับรถมาที่วัดสระกำแพงใหญ่ก็ บางคนก็ไม่ได้พักผ่อนบางคนก็พักผ่อนนอน1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็แต่งหน้าทำผมก็โอ้โห กว่าจะได้ถ่ายก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองอะไรประมาณเนี้ยแต่ข้อดีของเราคือใครแต่งเสร็จก่อนปุ๊บเราก็จะถ่าย ซึ่งแสงแดดแต่ละที่แต่ละมุมที่ผมจัดเรียงไว้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ มันจะมีแสงหนักบ้าง แสงเบาบ้าง บางทีก็ไม่มีแสงบางทีถ้าถ่ายอยู่แสงก็ปื๊ดขึ้นมาภาพที่แบบก็คือแบบอยู่ดีมันก็ฟืบขึ้นมาเนาะทุกคนคงจะรู้เนาะ นะครับ อันนี้คือปัญหาในการทำงาน แต่ว่าเราก็ทำงานออกมาผ่านมาได้ ซึ่ง เขาเรียกว่ายังไงล่ะก็ตามสภาพหน้างานของตรงนั้นเนาะแต่ในเบื้องต้นเนี่ยผมมองดูว่าเออสีมันสวยมันโอเคแล้วนะครับ ในการทำสีตรงนี้ แล้วก็มีเชื่อไหมว่าตอนที่เราถ่ายกันเนาะตอนที่จะมาถ่าย บอสโจอิงฝนตก <laughs> ฝนตกก็มันไม่ใช่ปัญหานะพอผมดูฟ้าแล้วปุ๊บผมคิดในใจเลยว่า ฝนตกมันจะต้อง หยุดแน่นอน เพราะว่าผมมองดูฟ้าบางพื้นที่มันสว่างก็เข้าไปในห้องพักนักแสดงนะคุยบอสบอสฝนตก เดี๋ยวมันก็หยุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็หยุดแล้วฟ้าหลังฝนสวยเสมออะไรประมาณนี้ ก็คุยกันบอสก็เออใช่ใช่เดี๋ยวมันก็หยุดฟ้าหลังฝนสวย ฟ้าหลังฝนมันจะสวยมาก แล้วก็หยุดจริง ๆ หยุดจริง ๆ แล้วก็มาถ่ายอีกทีประมาณสัก4 โมง5 โมง ตอนนั้นเราก็รีบเร่งกันถ่ายเลยนะครับ ถ่ายซีนของน้องอุ๋งอิง แล้วก็ของบอสโจนะครับ ก็แล้วก็รวมนักแสดงศิลปินลูกหลานศรีสะเกษนะ ก็ถ่ายทำกันเร่งเล่นแบบเกือบจะมืดนะฮะ เพราะว่าเราต้องเร่งเพราะว่าเราไม่มีไฟแต่การทำงานของเรามันก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะ ปัญหาหลักๆก็คือว่าหนึ่งแหละ โอเค แสงแต่ละที่ไม่สม่ำเสมอกันนะฮะปัญหาข้อที่ 2 ก็คือ เวลาเราจะทำสีทำอะไรเนาะ แสงแต่ละที่เราต้องมาปรับให้มันเท่ากัน ให้มันเหมือนคล้ายๆกัน ซึ่งผลงานที่ออกมาผมก็พอใจ พอใจดีเลยนะครับ เพราะว่าเรารู้ปัญหาว่ามันเกิดตรงนี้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  แต่เราก็สามารถแก้ปัญหาได้ แล้วเรื่องของไฟล์วิดีโอบางครั้งเขาบอกว่า ใน MV ลำเพลินไอดอลโชว์ไฟล์ไม่ชัดอะไรภาพไม่ชัดอะไรประมาณนี้ก็ยอมรับว่าไฟล์ไม่ชัด เพราะว่าหน้างานเราถ่ายกลางคืน แล้วเราก็ไฟหน้าเวทีตอนนั้นเนาะเรายังปรับอะไรยังไม่สว่างพอ ซึ่งผมก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะมันก็อาจจะมีน้อยมีอะไรถ้าคนเล่นกล้องก็จะรู้เนาะ นะครับ ส่วนมางานวันเนี้ยงานของศรีสะเกษเพชรบ้านแพงก็ ก็ไฟล์ผมเนาะผมมองดูว่ามันชัดชัดชัดก็ระดับ 4K นะฮะแต่อธิบายตรงนี้เนาะกล้องแต่ละรุ่นนะมันจะไม่เหมือนกันเนาะไม่ใช่ว่าใครมีกล้องจะทำให้ภาพชัดหมดทุกๆคนมันไม่ใช่มันไม่ใช่เลยนะครับเราไม่ใช่กองแบบใหญ่โตอะไรขนาดนั้นเราคือเราทำด้วยกันนะครับตามอุปกรณ์ที่เรามีที่ผมเชื่อว่ามันก็สามารถทำได้นะนี่แหละครับผมจะมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเนาะภาพมัน 4K อยู่แล้วนะครับเพราะว่ากล้องแต่ละรุ่นเนาะมันจะมีค่าที่แตกต่างกันนะคือมันสามารถแต่งมากแต่งน้อยแล้วแต่งที่แตกต่างกันนะ นี่อธิบายให้เข้าใจเนาะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะถ้า MV อะไรมันมีอะไรผิดพลาดนะครับผมต้องขอกราบประทานอภัยจริงๆนะครับ ซึ่ง เราก็เต็มที่กับงานนี้มากผมประทับใจ MV ตัวนี้มาก จากคนที่ไม่เคยไปเที่ยวศรีสะเกษไม่เคยผ่านศรีสะเกษครั้งนี้ในการทำงานของศรีสะเกษก็เรารู้เยอะเนาะว่าตรงไหนมีอะไรอะไรอะไรที่น่าสนใจก็คือเราหวังว่า MV เนี่ยมันจะเป็น อะไรนะเป็น MV โปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยเฉพาะ พี่ๆแม่ๆป้าๆนะครับที่อำนวยความสะดวกในวัดสระกำแพงใหญ่แล้วก็ ปราสาทสระกำแพงใหญ่นะครับเจ้าหน้าที่กรมศูนย์พระอาจารย์ผมจะเรียกว่าพระอาจารย์เชิดที่ ดูแลผมและทีมงานดีมาโดยตลอดเนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะก่อนจากการผมจะให้ทุกคน spoil MV เล็กๆน้อยๆนะฮะเพื่อให้ทุกคนแบบตื่นเต้นตื่นเต้นแต่คือผมก็ประทับใจกับ MV นี้มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่นะฮะซีนของน้องอุ๋งอิง ภาพในโทรศัพท์กับจอมันจะต่างกันเนาะ
ถิ่นของดีที่เอิ้นว่าศรีสะเกษยังคงเป็นเขตละเมือง
มันอาจจะจากนิดนึงนะครับ อันนี้ให้ดูแค่นี้ก่อน <laughs> เดี๋ยว spoil ไปนะครับแต่ส่วนที่ผมชอบเนาะผมชอบ ตรงนี้สีนี้แป๊บนึงนะ
พินแค้นยังเจ้าหนุ่มสาวบ่าวฟ้อนเกี่ยวหักกันไว้ใจเดียวให้แน่นเหนียวบ่
เนี่ย ผมชอบซีนตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหม คือ หนึ่ง นักแสดงศิลปินวิวท้องฟ้า นะครับ background มันสวยทุกคนอาจจะมองในกล้องโทรศัพท์มันยังไม่มันภาพมันไม่ชัดเนาะแต่ผมชอบตรงนี้ มันสวยมากนะครับแสงนี่ผมไม่ได้ปรับอะไรมากมายเลยนะ ผมก็เลยชอบแล้วซีนที่ผมชอบ นะฮะคือซีนของน้องอุ๋งอิงเปิดให้ดูแล้ว นะฮะ
ฉายาศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
นี่ตรงนี้แหละที่ผมชอบแล้วมันจะมี มุมเป็นวิวท่องเที่ยวเนาะของจังหวัดศรีสะเกษเนาะซึ่งเราก็มาลุ้นกันเนาะว่าเอ้ยมันจะถ่ายมุมสูงได้หรือเปล่าอะไรหลายๆอย่างรู้ไหมการถ่ายมุมสูงผมนั้น ผมต้องไปตัวเมืองต้องไปอะไรหลายๆอย่าง ไปขออนุญาตหลายที่มาก ผมอยากจะให้เก็บเอาไว้เพื่อความตื่นเต้นนะ ว่า MV เนี่ย มันสุดสุดจริง ๆ ทั้งการแสดงบนเวทีของสาวน้อย แล้วก็ในตัวของ MV เนี่ยมันสุดจริง เชื่อไหมว่าบอสโจจะต้องปรับดนตรีใหม่ของ MV นี้เพื่อให้สมบูรณ์แบบที่สุดเนาะการปรับดนตรีมันคืออะไร เดี๋ยวผมจะมา spoil ให้ในครั้งหน้านะครับ <laughs> ไม่ spoil เกือบหมดแล้วล่ะ ไม่เป็นไรเนาะโอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดใจเป็นกำลังใจให้ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ สวัสดีครับ